ไม่ค่อยได้เล่น เกม Mini World จำได้แค่ว่า เป็นเกมที่ชื่อว่าเกม Mini World Block Art มันชื่อว่า Art หรือ Ark วะ เกม Mini World Block Art เกม Mini World Block Art อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ดูตามคอมเมนต์ของผมได้เลยว่าผมจะอธิบายอะไร มาดูได้เลยครับ ผมอธิบายอะไรก็ดูเอา
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืน
ถ้าดูไม่ทันก็สต็อปไว้นะครับ
หลับลงทีไรก็ต้องตื่น มาเป็นธรรมดาของชีวิต
แล้วก็อ่านเอา
ถูกลิขิตไว้
เหตุผลที่ผมไม่เล่น
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไป
ก็มีนะฮะ ก็เป็น การที่จะ
หนทางยาวไกล
เข้าในตัวเกม ต้อง
ต้องมีจุดหมา
ใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้า
ย
ผมรู้แหละว่า
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าแล้วเราปิดเน็ต แล้วไป เล่น
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
คนเดียว มันก็ได้นะฮะ แต่ สิ่งหนึ่งที่ โทรศัพท์ผม รับไม่ไหวก็คือ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
เมื่อตอนที่มันยังไม่อัปเดตมันเล่นลื่นมากครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
แต่หลังจากอัปเดตไปเรื่อยๆ เครื่องผมไม่ไหวจริงๆเครื่องผมไม่ได้ร้อนนะ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
แบบ เล่นจนแบตลดเร็วไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
คือมันกระตุกครับ กระตุกแล้ว จะวางบล็อกนะ จะสร้างอะไรเนี่ยก็ กดไป 2 ที ก็ต้องออกมา2บล็อกแต่นี่
กูไม่คิดที่จะกลัว
มันไม่โดนอ่ะ
ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสน
แล้ วจู่ๆก็ค้างไปเลย อันนี้กรณีที่ 1 ส่วนกรณีที่ 2ก็ ผมก็วางบล็อกแหละ
มันไม่พอใช
แล้วจะวางบล็อก
้
ไปบล็อกหนึ่งอย่างเนี้ย
ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
มันก็ออกมา2 บล็อก ผมนี่ไม่เข้าใจตัวเกมเลย ผมก็ จะจากลากับเขาวันนี้นะฮะ
ที่ดีกว่านี้
เป็นเวลา 23:32 เลขสวยเลย
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนจะมองหรือโดนเหยียดย้ำก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก่อนลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามัน
เกมสนุกนะฮะเกม Mini World Block Art แต่สำหรับผมมันไม่สนุกแล้วแหละ
มีแค่นี้ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
เพราะว่า โทรศัพท์ผมมันไม่ลื่นแล้ว
ห กินบนความอดทน ไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
อัปเดตล่าสุด 5 มกรา
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
คือผมไม่ได้เข้าไปเลย ตั้งแต่
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ
ผมรู้แล้ว ผมสร้างเรือไม่ได้แน่ๆ ผม
ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ตั้งแต่เรือ
ิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
2022 อ่ะไอเรือ อะไรวะ ไอเรือยอดผู้ติดตามอ่ะ ไอลำใหญ่ๆอ่ะลำใหญ่ๆที่สุดของแมปอ่ะ ผมพยายามทำ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน
ให้มัน มากที่สุดแล้วแต่คือ <sighs>
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
มันกระตุกอ่ะจน จริงๆผมจะลง
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ตั้งแต่ เดือ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดิน
นตุลาแล้ว จริง ผมจะลงตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ
แต่ คือ
ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
เกมมันเล่นยากขึ้นอ่ะ มันกระตุกอ่ะ
ิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
แล้วมันก็แบบ วางบล็ อกหนึ่งออกไป2บล็อกอย่างเนี้ยก็ต้องเสียเวลามาทุบ ก็ได้โอ้ ลงเดือนธันวาเลย
กูไม่คิดที่จะกลัว
ก็นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกม Mini World Block Art นะฮะ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดิน เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ถอนการติดตั้งแอปนี้ใช่ไหม เท่าที่ผมคิดนะ ผมไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนเลย ผมเล่นอยู่2เกมเนี่ย เกม แมวเนี่ยแมวกับซุก แล้วก็ เรือ มันชื่อว่าอะไรวะ แล้วก็คาบากิ้งก็ไม่ค่อยเล่นตอนนี้ติด Curl of Beauty อยู่เนี่ย Curl of Beauty ติดมากเลย โอเค อู้อุ้ย
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต
ถึงนายจะไปแล้ว แต่การรีวิวของเราจะยังอยู่
ถูกลิขิตไว้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิด แล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล
ลาก่อน